สวัสดีครับ วันนี้ครัวพรานโจ๊ก เดี๋ยวมาเผาปลากินกัน ครับ เราก็เผาปลาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามา เตรียมน้ำจิ้มกันเลยนะครับ คั่วพริกรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ น้ำพริกตาแดง ไว้จิ้มกับปลาช่อนเผา กับมะเขือเผานะครับ ปกติผมจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้จะกินคู่กับมะเขือเผานะครับ เดี๋ยวลองทำเป็นน้ำพริกตาแดงดู นะครับ นี่ครับเครื่องน้ำพริกตาแดงนะครับ เดี๋ยวเราเอามาคั่วอีกทีนะครับแล้วค่อยมาปั่น ครับคั่วพริกไว้แล้วนะครับ เราก็มาคั่วหอมกระเทียมรออีกทีนะครับ โอ้ยหอมฉุยเลยนะครับ โอ้ คั่วทีกลิ่นคลุ้งบ้านเลย เดี๋ยวมาปั่นกันอีกทีครับ เผามะเขือรอเลย นี่ครับ น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียก น้ำปลานะครับ แล้วก็พริกหอมแดงที่เราคั่วไว้ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปั่นอีกทีนะครับ เอาส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องปั่นนะครับ ปั่นกันเลยครับ นี่ครับ หลังจากปั่นเสร็จนะครับ เอามาใส่หม้อเคี่ยวไฟอีกทีนะครับ เคี่ยวไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวจนเริ่มแห้งๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาตัวนี้ครับมาเป็นน้ำจิ้มปลาช่อนทีครับ น้ำจิ้มตาแดงปลาช่อนมะเขือเผา นี่ครับ ผมจะเพิ่มความนัวเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากุ้งแห้งเนี่ยใส่ลงไปเคี่ยวกับน้ำจิ้มด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำจิ้มเรา มีรสชาติที่ นัวขึ้นนะครับโอ้ย แค่ตัวน้ำจิ้มก็เทพแล้วครับ ใส่กุ้งแห้งเข้าไปอีก โอ้โห คนเข้าไป เดี๋ยวเคี่ยวให้แห้งเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาจิ้มปลาช่อนกัน น่าจะเด็ดนะครับ เมนูนี้ เห็นมะเขือเผาและเสียวไส้นะครับ มะเขือเผางอมเลยครับ เดี๋ยวได้กินแน่นอนครับ น้ำพริกตาแดงปลาช่อนเผามะเขือเผา เดี๋ยวมากินกันครับ นี่ครับ หลังจากเคี่ยวแห้งแล้วนะครับ สีสันน่าทานเชียวนะครับ นี่ครับ signature น่าจะเป็นที่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเราตักขึ้นเสิร์ฟกันครับ ตักขึ้นเสิร์ฟนะครับ มะเขือหลังจากที่เผาได้สุกงอมเต็มที่นะครับโอ้โหเห็นมะเขือเผาแล้วเสียวไส้นะครับ รู้สึกสะเทือนใจนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆตักขึ้นเสิร์ฟนะครับ นี่ครับปลาช่อนนานะครับ เนื้อจะสวยตึงเชียวนะครับเหลือง ขอบคุณครับ วันนี้ เมนู ปลาช่อน มะเขือเผา น้ำพริกมะขามตาแดงครับผมสวัสดีครับ